สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ ไทยมีดี ดอท คอม ช่วงอร่อยรอบโลก หลากหลายความอร่อยกับร้านเก่าแก่ที่แอฟริกาใต้ ห้ามพลาดเด็ดขาด อร่อยรอบโลกลีลาวดีฮอลิเดย์ขอพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่แอฟริกาใต้ กับร้านอาหารเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง อย่าง Blaauwklippen Vineyard ที่ให้บริการอาหารชั้นเลิศ พร้อมเครื่องดื่มที่มาพร้อมกับบรรยากาศแบบ art gallery
นี่แหละ
เรียกบลาว
นี่ละนี่แหละ
บลาวคลิปเปิล
เดี๋ยว เดี๋ยวจะชวนคุณผู้ชมมาชิม
โหพี่เอ๋
อาหารด้านใน
หนึ่งหกแปดสองอ่ะ
เป็นไงล่ะ ทั้งอาหารทั้ง Presentation รับรองเลยว่า
เชิญดีกว่าไหมครับท่านผู้ชม
ถ้าไม่อร่อยนะ เดี๋ยวให้คุณนิรุตบอก
โทษผมเลย
<laughs> เดี๋ยวให้คุณนิรุตชิมครับคุณผู้ชมฮะเชิญฮะ เรา
เริ่มต้นยังไงครับพี่เอ๋นี่อะไรอ่ะ
ได้รับการต้อนรับด้วยอาหารที่เขาเรียงมาสวยงาม แล้วก็โอ้โหสวยจนไม่อยากจะรับประทานเลยต้องเรียนอย่างนี้ แต่จริงๆแล้ว กระบวนการเสิร์ฟเขาค่อยๆมาทีละจานทีละจานทีละจาน แต่เนื่องจากว่าเราอยากจะให้คุณผู้ชมดูพร้อมๆกันพรึบเลยทีเดียวจะได้ไม่เสียเวลามาก ก็เลยนำมาวางพร้อมๆกันแบบนี้คอนเซ็ปต์ก็คือ
มีการเล่าเรื่อง
เล่าเรื่องเลยเล่าตั้งแต่ว่ามาจากที่ไหนยังไงบ้างเช่นด้านหน้าผมเขาจริงๆเขาเสิร์ฟอะไรก่อนนะเมื่อกี้เราผมลืมจำไม่ได้เขาเสิร์ฟเจ้านี่ก่อน
ของอาหาร ก็จาก จากมหาสมุทร
from the sea นี่นะครับนี่ก็คือของทุกอย่างที่มาจากทะเลทั้งหมดเลย
อ่า เขาจะเล่าเรื่องไงจากน้ำต่อมา
เล่าเรื่องหมดจานนี้เรียบร้อยก็จะเก็บเราออกไปแล้วก็เสิร์ฟต่อไปด้วยจานนี้ นี่คือ from from the earth มาจากโลกเลยก็คือเห็ดแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอาร์ติโชกนะฮะก็มีชีสโรยอยู่ด้านบน
จากโลก
ไหนๆก็เล่าและชิมเลยแล้วกันคุณผู้ชมจะได้ไม่ลักษณะเหมือนเจ้าเกี๊ยวนะฮะห่อด้วยน่าจะมีอะไรด้านในเห็ด
เห็ด เห็ดสับผักสับ
โอเค
อืม
ผ่านไปเลยไปเป็น
เป็นเนื้อกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศเป็น
เขามา สับแล้วต้มเรียกว่ามาจาก territory ก็คือเขตแถบนี้
from the territory นะฮะสับมาเรียบร้อยเลยกินเลยแล้วกัน
เออก็จะรู้จบ
อืมเหมือนราดด้วยซอสญี่ปุ่นหวานๆคุณผู้ชมแล้วก็หอม พลัมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยใช่
พลัมซอสอืม
ใช่ไหมฮะพลัมใช่ไหมฮะ
อืม
คำเดียวไม่พออีกคำแล้วกัน
ชิมให้ท่านผู้ชมเลยแทนผมมา
อืม ถัดไปอันนี้คือ from อะไรฮะ
อันนี้อันนี้ from the land ละ
from the land มันคือ
from the land ก็คือเขากินหญ้าไงเขาคือหางวัว
มันคือ หางวัวที่ทำมาเป็นคล้ายๆสตูนะฮะ
บ้านเราเรียกซุปนั่นแหละแต่ว่าเขาเขาซุปข้นก็จะเป็นสตู
นั่นแหละ ฮะ
สตูหางวัวนะครับ ก็เป็นสตู
หอมซอสอะไรบอกไม่ถูก หอมมีกลิ่นเอ่อเนยนิดๆคำเดียวหยุดไม่ได้เลยเอาแต่อีกสักคำ
คือมี มีต้ม มีซอสมีมีเนย
อร่อยมาก
ขนมของเขาก็ทุกอย่างที่นี่ก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ
อืม
เอ่อเรียกว่า dairy เนี่ยก็คือพวกที่ทำมาจากนมเนย
อันนี้คือ
dairy อ่ะ
dairy ผลิตภัณฑ์จากนม นะฮะอ่าวีชีสทอดกรอบอึฟอึฟ เอาชิมนะชิมนะ
อร่อยเลยนั่นล่ะ
อืมเก็บไว้แบบเดิม
อ่าใช่ dairy products หรือ dairy products เนี่ยมันจะเป็นผักด้วยก็ได้
ใช่ไหมฮะเป็นผักด้วยก็ได้
เออเป็นผักที่ก็ที่ก็ produce
อืม
daily produce อย่างเงี้ย
ถัดมาเป็นจานสุดท้าย
ผลิตทุกวัน
เป็นสวีท
เป็นของหวาน
เป็นของหวานก็จะเป็นช็อกโกแลตบราวนี่
brownies ใช่
แล้วก็มีผลไม้เชื่อมเป็นตะโก้
อันนั้น มูส มูสมูสมูสฝรั่งไม่มีตะโก้อยู่ตระกูลนั่นแหละแต่มูสแปลว่าตะ
<laughs> อ๋อ มูส มูส ถ้าคุณนิรุตมาตับหวานผมก็ตะโก้แล้วล่ะ
ตะโก้มาคือมูสนั่นแหละ
ครับนี่
ของไทยของไทยเป็นตะโก้ของฝรั่งเรียกมูสเหมือนกันแหละครับ
ใช่ นี่ นี่ครับนี่คือจานสุดท้ายที่ที่นี่ทำเสิร์ฟมาดูหน้าตาน่ารับประทานเลยอย่าประมาทถ้าจานเล็กๆแบบนี้ แต่นี่เป็น รี กินแบบ
บรีไม่เหม็น
อร่อยดีอร่อย <laughs> เดี๋ยวจะรีบทาน เจ้าอาหารสวยๆนี้ให้หมดเลยอันไหนคุณนิรุตทานไม่เป็นผมจะทานแทนแล้วก็เดี๋ยวจะสั่งอะไรเพิ่มให้คุณนิรุตทานแป๊บเดียวฮะ
เมื่อกี้ได้ ชิมให้ท่านผู้ชมหมดของหวานไม่ต้องนะของหวานผมรับผิดชอบเอง
ครับ ครับ ได้เลย
ตรงเนี้ยสามสี่ชนิดนี้ยกให้พี่เอหมดเลยครับท่านผู้ชมหมดเลย
ได้เลยเดี๋ยวผมเหมาเลยคุณผู้ชมแป๊บเดียวฮะ